เช็ค
ดีงามมากเกมเอาเรื่องอะไรก่อนเนี่ยงานบอลหรือว่ากงกรรมก่อน
Feedback feed feedback ดีมากงานบอล
เอานึกว่าละคร
เอา เอาเอางาน
เอางานมากันมาก่อนครับผม
เออ feedback ดีมาก
ครับก็ ตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนก็เลยพยายามแบบเรียกว่าเต้นกันแบบจัดเต็มกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ผม
ท่านั้นไปได้แต่ใดมาคะบนรถ
ผมเห็นใน YouTube ผมก็เลยก๊อปตามมาใช่ครับ
มีคุณ
ก็เหมือนมากเลยนะคะ
มีคุณเขาแซวบอกว่าผ้าพักรักของเรามาไปเที่ยวศิลปินเกาหลีหมดไปเลย
เออหมดกัน
ก็มันเป็นธีมมันเป็นธีมงานวัดอะไรเงี้ยครับผมถ้าเกิดเราคือถ้าเกิดว่าเราจะให้มาเต้นงานงานงานวัดแบบ
เออ
blocking อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันก็แล้วแต่งานไปอะไรเงี้ย
เออ เออ
คนถามว่านี่คือพระเอกจริงๆใช่ไหมคะคนรถ
เรียกว่าเป็นพระเอกเอ้ย
เออไป
เรียกว่าเป็นพระเอกที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนดีกว่าครับผมเออ
เออ ถ้าแต่นี่เราคิดสดๆเลยไหมฮะหรือว่าเราเตรียมไปตั้งแต่ต้นแล้วหรือว่าคิดออกตอนนั้น
ก็ <laughs> ก็พยายามคิดคิดกันนะครับ
เออ
มีคนฝากถามว่าเจ็บ
ครับ
ส่วน
ค่อยๆเตรียม
เจ็บเอวไหมคะ
ไหมฮะ
ค่อยๆเตรียมครับ
เจ็บเอวไหมคะ
เดี๋ยว
ก็
ตื่นมาเป็นไง
เมื่อยนิดหน่อยครับผม ผมเห็นบรรดาพี่ๆเขาแบบว่าไลน์ในกลุ่มมาก็ผมว่าเออแบบเมื่อย <laughs> ปวดปวดเมื่อยกันไปตามอายุครับผม
เออ
ส่วนมากไอเดียท่านี่จากใคร
ของพี่ๆเขาครับ
ไอเดียท่าแต่ละท่าที่ที่คิดกันเองนี่จากใครบอยเจมส์เองพี่เก
ช่วยกันคิดดีกว่าครับผม เรียกว่า
เราแน่
ครับเฮ้ยหมายถึงว่าช่วยกันคิดนี่แหละก็แต่ละแต่ละท่าก็จะออกแบบมาแบบอยากคืออยากให้มันดูแบบสนุกสนุกฮาๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
แต่หลายคนให้เครดิตเราว่าหรอ
อ่ะผมคิดก็ได้ครับผม ตามนั้นแหละครับ
เป็นไงได้ได้ให้ฟัง feedback หรือจากแฟนคลับยังไงบ้างหลังจากที่แบบเต้นไป
ก็หลายคนก็ยังตราตรึงอยู่นะครับผมก็หลายๆคนก็บอกว่าอ่าโชว์นี้ได้เกิดมาเพื่อสี่คนนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องของโชว์อะไรแต่ว่ามันก็แบบมีความฮาๆอะไรเงี้ยครับใช่
เอฟ ซี จตุรมุขนี่มันมาจากไหน
มันเกิดจากพี่ก้องปิยะครับผมที่เขากำลังคุมโชว์อยู่แต่ อ่าดูทรงแล้วเหมือนจะคุมไปสี่คนนี้ไม่ได้ครับผมพี่ก้องก็เลยแบบเออสี่จตุรมุขมาแล้วนะตรงนั้นน่ะใช่เราก็เลยจำคำพี่ก้องมา
จะเปลี่ยนชื่อแก๊งไหมคะ
ครับ
จะเปลี่ยนชื่อแก๊งไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนหรอกครับผม
เออ เรียกว่าคนชั้นบนสุดก็ได้เห็น
อ่ะ
ใช่ก็ตามความตั้งใจของเราเราต้องการให้อ่าคนชั้นบนสุดของราชมังคลาเห็นเรา
ความตั้งใจของเรา
อ่า
เราก็ได้ทำอย่างแบบนั้นแล้วครับ
คือเราก็เลยต้องเร่งแรงขนาดนั้นเลย
มันเป็นแค่งานเดียวแหละเราอาจจะไม่เห็นอีกเลยก็ได้เห็นไหม
อ๋อจริงเหรอคะ
เราเราแค่จะแบบสร้างความสุขครับ
มีคนแบบติดต่อให้มา ไปเด้งที่ไหนอีกไหมคะ
คงไม่มีใครติดต่อให้ไปเด้งหรอกครับผม
แล้วเจมส์แล้วเจมส์แล้วเจมส์เด้งแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
ใจเย็นๆก่อนนะ ฮะ
เด้งแรงกว่านี้ได้ไหม
นี่ก็สุดตัวแล้วนะครับผม
อ๋อ
ไปไปกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วแหละผมว่า
อ่าไปเรื่องหุ่น
เออ
อาซาอาซาเป็นไง
ครับ
อ่าแล้วกงกรรมหน่อยหลายคนชื่นชมเรา
อาซาลาเวนเดอร์เป็นไง
กงกรรมกงกรรมครับก็ได้รับเสียงชมมาค่อนข้างเยอะเหมือน
มากกับบทบาท
เออ
กันครับในตัวละครเองที่คนชอบว่าเป็นละครเหมือนกับชาวบ้าน
อืม อ่า
ในการเล่าเรื่องต่างๆว่ามีความสนุกความแซ่บไม่ว่าจะเป็นตัวม้าเองที่พี่ใหม่เจริญปุระหรือว่าเรนูตัวของเบลล่าอะไรเงี้ยครับ
เออ
ทุกคนก็ชมแล้วก็ดีใจที่อุตส่าห์สร้างผลงานกันมาแบบเหน็ดเหนื่อยมากๆแล้วพอ
อืม
พอออกมาแล้ว feedback มันก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นนะครับ ดีวันดี
อืม
เป็นอาซาลาเวนเดอร์เป็นไง
คืน อาซาลาเวนเดอร์ก็ก็ดีนะครับ
อ่า
เป็น
เราเป็นต้องอยู่ต้องเราเป็น
เป็นเป็นเป็นตัวละครที่น่ารัก
อ่า
สดใสออกมาแต่ละฉากแต่ละฉากก็มีแต่ความแบบสดใสสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนครับ
อืม
หลายคนบอกว่ามันคือเจมส์
แล้วจะ
จิรายุอะไร
<laughs> มั้ง
อ่า
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในตัวละครอ่ะมันก็มีมีเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในใจอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันต้องรอดูในในอนาคตต่อไปครับ
อืม
ตอนเล่นเราคือเราเล่นเป็นอาซาหรือเราเล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นอาซาสิ
นะ
อ่ะยืนยันว่า
ยืนยันว่าเป็นอาซา
เล่นเป็นอาซาเล่นเป็นอาซาเล่นเป็นอาซาแต่มันก็มีความแบบตลกตลกคล้ายๆอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวอาซาจะเป็นตัวที่คอยแบบคอยไปสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น
อืม
คือถ้าเกิดสังเกตดีๆตั้งแต่เราละคร on air มาเนี่ยครับอาซารู้จักทุกบ้านในชุมแสงเลยก็ว่าได้คือปั่นจักรยานไปไหนก็จะแบบอ๋อนี่ไงอ๋ออาซาไปไหนล่ะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าเรียกว่ารู้ทุกเรื่องเป็นสายเผือกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสายเสือกเลยก็ว่าได้
บทหนักๆของเราจะมาตอนไหนเจมส์ดราม่าหนักๆของเราจะมาตอนไหน
ครับ เดี๋ยวกำลังจะค่อยๆมาตามตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าในเรื่องตอนนี้มันก็จะค่อยๆเปิดตัวละครใหม่
อืม ไม่
เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับปมต่างๆนานาที่เพิ่มขึ้นมาก็อยากให้ติดตามชมกันเพราะว่ามันจะสนุกขึ้นแบบอีก เยอะมากๆเลยครับถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนดูแล้วมันรู้สึกว่าแซ่บแล้วในในตอนที่สองตอนที่สามอะไรเงี้ยจะบอกว่าตอนหลังนี่คือโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ปมปมของอาซาจะดราม่าหนัก
กลุ่มของเรานี่จะแซ่บสู้รุ่นพี่ๆได้ไหม
ก็ปมปมของตัวอาซาเองอะครับก็ค่อนข้างหนักพอสมควรเหมือนกัน
อืม
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
อ่าไม่ spoil
แต่คือพอเริ่มดราม่าแล้วจะไม่ได้เห็นแบบอาซาลาเวนเดอร์แล้ว
ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่เรียกว่าเป็นพื้นฐานชีวิตของของตัวอาซาอยู่แล้วแต่แต่แค่มีเรื่องที่เครียดๆเข้ามาแค่นั้นเองครับ
อืม
คืออย่างบทนี้ตอนแรกคือเหมือนมันมันไม่ได้เป็นบทที่เป็นเราโดยตรงพอได้มาเล่นแล้วกระแส feedback ดีขนาดนี้
มันดี
ก็ก็ดีใจดีใจครับดีดีใจที่
ตอนแรกกังวลไหมคะเจมส์
ตอนแรกก็กังวลนิดนิดหนึ่งครับด้วยด้วยเรื่องของเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับคือมันมา กระทันหัน
อืม
แล้วด้วยการเตรียมตัวเตรียมการอะไรมันก็ยังน้อยมากๆแล้วก็แต่ว่าพอได้เข้าไปเล่นจริงๆเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคกับผลงานชิ้นนี้ครับ
อืม
อ่ะเจมส์อย่างก่อนหน้า
เรื่อง
เป็นติ่ง
นี้มันมีแบบในโซเชียลแชร์ว่าแบบออกกำลังกายหนักมากจนแบบเปลี่ยนจาก
หุ่นหุ่นจากผอมๆกลายเป็นแบบ
ไม่ขายอ่อนโยนแล้ว
เป็น strong strong
เป็น strong แล้วหุ่นที่ไทยเพิ่งลงมารูปอ่ะเออ
อ๋อครับ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมคือ <laughs> มันมันต่อเนื่องมาแหละพอดีว่าต้องถ่ายละครถอดเสื้อแล้วทีนี้ผมก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแค่
อืม อ่
คนขัดใจ
นั้นเอง
า
ทำไมลงรูปมืด
เออ
ครับ
ลงรูปมืดทำไม
เออ
พอแล้วลงรูปมืดๆดีแล้ว
<laughs>
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปตอนนี้
ต้องลำบากไปเพิ่มแสงเยอะพอสมควร
ต้องเล่นใส่เอง
เราไปเล่นแสงเอง
ก็ลงรูปสว่างสว่างไปเลยแล้ว
เจมส์เจมส์เรามีเป้าหมายในการฟิตหุ่นอะไรขนาดไหน
คือฟิตหุ่นของผมอะผมตั้งใจว่าอยากอยากอยากจะให้ตัวเองเป็นแบบ เรียกว่าแข็งแกร่ง
มาเอามามาสายแบบ
อ๋อ
เป็น
โชว์กล้ามเลยไหม
เป็นเป็นเป็นสายที่เรียกว่าสุขภาพมากกว่าครับ
อ่า
อืม
คือพอมันทำงานหนักๆมันต้องการให้คือข้างในอ่ะมันมันแข็งแข็งแรงมากๆในการที่จะพยุงการทำงานในแต่ละวันให้ให้มันดีได้
อืม อืม คนใกล้ตัวว่าไงบ้าง
ครับ
คนใกล้ตัวว่าไงบ้าง
อ๋อแฟนคลับก็ดีเหมือนกันครับผม
ไม่ใช่แฟนคลับที่แฟนเธอน่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
หมายถึงว่าอะไรเขามีแซวๆไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อนุญาตโชว์ได้ใช่ไหม
ครับ
เขามีห่วงห่วงไหม
อนุญาตโชว์ได้ใช่ไหม
เขาไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
เออ
โอ้ยเหมือนช่วงหลังๆเจมส์ก็เปิดแผงขายของบ่อยอะไรเงี้ยลง
ครับ
ขายของบ่อยขายของบ่อย
รูปแบบ เออไปตลาดบ่อย
ใช่ คือตอนนี้ก็ หมดแผงแล้วฮะ
เออจริงเหรอคะ
เออ
เพราะว่า
ไม่มีไม่มีเด็ดกว่านี้แล้วเหรอคะ
ครับ
ไม่มีรูปเด็ด
เดี๋ยวต้องรอไปแบบงานสำคัญสำคัญแล้วทีเนี้ย
เรื่องฟิตหุ่นของเรามันเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ที่เรากำลังจะเปิดตัวหรือเปล่า
อ่ายังไม่เกี่ยวครับแต่ว่ามันจะเกี่ยวเออก็อาจจะเกี่ยวบ้าง
อืม อ๋อ
โอ้ย
สรุปเกี่ยวเนาะ
เกี่ยวเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
สรุปเกี่ยวเนาะ
งานเยอะงานเยอะทุกทีครับ
เออ
เอองานเยอะ
จะลงโปรเจกต์ของเราจะพอพอเปิดเผยได้บ้างยังว่าจะเป็นอะไรยังไงขนาดไหนจี
ใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ
อ่า
อ่า
อ่า อ่าจะจะจะแย้มให้ฟังเป็นลักษณะแนวไหนอะไรยังไง
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ แต่ลืมดูละครกงกรรมครับผม
อ่ะ อ่าโอเค
รับรองสนุกมากๆแต่ยังไงก็อยากให้ดูจริงๆครับ
อ่ะโอเค ขอบคุณจ้าเจมส์
แพรวพราว
แล้ว เลยจริงไหมเนี่ย